สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อสุภนิดาคหานุรักษ์ ชื่อเล่นชื่อพราว พราวจบด้าน เอ็ม เอ Applied Linguistics and Teaching English to Speakers of Other Languages จากมหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลค่ะ พราวจบเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็จะมาพูดถึงประสบการณ์หางานหลังจากการเรียนจบค่ะ Top Tips ของพราวในการทำให้แอปพลิเคชันการสมัครงานโดดเด่นคือ หนึ่ง ใช้คำกริยาที่แข็งแรงใน ซี วี เช่น manage lead collaborate spearhead ที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดการทำงานของเรา แล้วก็ใส่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องไม่ให้ข้อมูลมากเกินไป สอง ตั้งค่าการแจ้งเตือนในเรื่องของการสมัครงานต่างๆ เพื่อที่เราจะไม่ตกรถไฟหรือว่าพลาดในการสมัครงานค่ะ ประเด็นแรกที่ต้องคิดถึงคือเรื่องการหางานค่ะ หรือว่า online job search ควรตั้งการแจ้งเตือนผ่าน LinkedIn Indeed แล้วก็เช็คเว็บไซต์ต่างๆ เช่น jobs dot ac dot uk ล่วงหน้านะคะ ประเด็นที่ สอง เรื่อง graduate visa เป็นวีซ่าทำงานใน ยู เค เป็นระยะเวลา สอง ปี สามารถสมัครได้เมื่อมีการยืนยันว่าเรียนจบปโทแล้ว พราวแนะนำว่าให้คำนวณเรื่องค่ากินอยู่ แล้วก็ค่าวีซ่าในปีนั้นก่อนที่จะตัดสินใจค่ะ และอย่าลืมสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับอาจารย์หรือว่าติวเตอร์ เพราะว่าในการสมัครงานหลาย ๆ ที่ก็ต้องการการอ้างอิงหรือว่า reference จากอาจารย์หรือว่าติวเตอร์ในช่วงที่เรียนในมหาวิทยาลัยค่ะ